ามเอาหนึ่ง โอ้อายกล่องด้วยนะมาเอาไหม สามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้เจ็ดเถื่อไว้บ่หอด10เอาอีกสามเถื่อ เอาไหมเอา
10แล้ว
10ยัง โอเค10แล้วก็ผ่านบัดนี้เป็นนักฟุตบอลได้บัดนี้ มาบัดนี้เฮาสิมารีวิวรถปิดประตู เดี๋ยวนะ
มาขอกูพี่
สวัสดีครับวันนี้เฮาสิมารีวิวรถเนาะ วันนี้เป็นเชฟนะครับ วันนี้เป็นเชฟ ยังบุล่ะเชฟออปราออฟ เชฟออปราออปตรา ปี48ครับคันนี้เป็นรถ สมบูรณ์นะครับรถสมบูรณ์แอร์เย็นนะครับ เครื่องดีนะครับ เอกสารครบ มีชุดโอน แล้วก็ภาษี ขาด3 เดือนเนาะภาษีมันขาดอยู่ประมาณ ภาษีมันขาดอยู่ประมาณ2 มิถุนา2 มิถุนาเนาะอันนี้มันเดือนตุลาแล้ว มันเดือนตุลาแล้วนะครับ ก็สภาพงามด้วยครับเบิ่งครับ ให้เบิ่งสีรอบคัน เนี่ยสภาพสวยนะสีรอบคันมันก็มีตำหนิบ้างรถมือสองตามอันเนี้ยเนี่ย ก็มีรอยติดกาวเอ้ยติด อะไรไม่รู้ขัดออกนะมันเป็นกาวอะไรไม่รู้ ขัดออกอยู่ด้วยครับก็มีริ้วรอยบ้าง เนี่ย ก็มีริ้วรอย ไม่ได้ชนนะครับสีมัน แลกเกอร์มันหลุดแลกเกอร์หลุดครับเบิ้งหลังคาก็สวยๆนะครับ หลังคาก็สวยนะครับ หลังคางาม ไม่มีผุเนาะ ก็สีรอบคันก็สวยครับมือนี้ก็เทส ไม้กันสั่นไปในตัว นี่ไม้กันสั่นครับเบิ้ง ผ่านกระจกรถเอาเนี่ย นี่แหละครับ เป็นไม้ ซื้อมาใหม่เอามาเพื่อถ่ายคลิปลง YouTube ให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามได้เบิ่งแบบ เบิ่งแบบ สวยๆงามๆนะครับนี่ก็สิมีห้อยมีหยัง อันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ มันไม่ได้ถลอกนะครับอันนี้มันแลกเกอร์มันหลุดนะครับแลกเกอร์มันเสื่อมสภาพเนาะ สีรถมันไม่ได้หลุดนะ ทะเบียนสวยนะผมว่า ป้ายสุรินทร์นะครับรถ คนแถวหมู่บ้านผมเองอะ่ะ ก็ภายในก็จะมี เบาะขาดอยู่เด้ นี่ รถใช้งานเนาะเบาะก็จะมีขาดมั่ง นี่ตัวนี้ จะมีขาดหนักอยู่เบาะ คนขับนะ จริงๆมันไม่กี่ตังค์หรอก ตัวคอนโซลพวกอะไร สวยนะครับ นี่ครับ คอนโซลพวกอะไรสวยเนาะ ประตูขึ้นลงได้ อันนี้ปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้ ทั้งหมด4บานเลย อันนี้ปรับกระจกมองข้างเนาะ ครับผม อันนี้ก็ขึ้นลงได้นะครับโน่น ฝั่งโน้นก็ขึ้นลงได้นะครับ โน่นครับ นี่ครับขึ้นลงได้ทั้ง4บานครับ โอ้พุทธเที่ยงเหรอขากล่องนี่ก็ได้ฮะ ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย ครับกับประมาณนี้ครับผมจอดท้ายกลางทางเลย <laughs> ยืมทาง ครับกะสีประมาณนี้ครับผม อ๋อเปิดดูห้องเครื่องให้ดูหน่อยเอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ห้องเครื่องแล้วก็ ปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวจะเปิด ท้ายให้ดูเลย เมื่อกี้ไปเปิด ท้ายรถ รอหน่อย นี่ครับสภาพ นี่ครับสวยด้วยครับ เนี่ย ขากล่องก็ได้ เดี๋ยวปรับขากล่องแป๊บนึงครับ ขากล่องสิ่งโพด ใช้ยังไม่เป็น ไปเราไปท้ายท้องฟ้าเด้อพี่น้องเด้อพุ่นละเนี่ยเบิ่งท้องฟ้าไปพุ่นละเอา ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็อันนี้อยู่ครบเนาะ ไอ้อะไรเนี่ยติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย เนี่ย ติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ สวยๆเลย ลำบากดิพี่น้องเอ้ย ถ่ายผู้เดียวเห็ดผู้เดียวมาสองคนเลยแต่ซ้ำเห็ดผู้เดียว นี่ครับ รถก็สภาพดีนะ ไปดูข้างหลังกัน นี่ครับข้างหลังก็สะอาดนะ ผมบ่ได้ดูดฝุ่นออกครับเมื่อกี้ก็เอาไปล้างมาแล้วแหละนี่ล้างแล้วก็เอามาทายนี่ นี่แหละ ก็ประมาณนี้ นี่สวยอยู่ ล้อไหลอยู่ครบมั้ง เปิดยังไงอ่ะ มีล้ออะไรเนาะ มีล้ออะไรนี่อะไรอ่ะแม่แรง อุปกรณ์ อันนั้นขยะเก็บทิ้งได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวแถมไปให้ก็ไปเก็บทิ้งเอาเอง ท้ายปิดสนิทนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ นี่ครับกลับประมาณนี้ครับผมรีวิวรถ อะไรอะ รถ นี่อย่างไรสู Chevrolet optra นะครับผมปี2548เนาะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับผมเกียร์ออโต้นะครับเนาะตำนี้ทั้งคันก็จะมีกล้องขีนะครับตุ้ยบัวแมนครับ ทั้งคันก็จะมี นี่ครับ เบาะเนาะเบาะ ก็จะมีเสื่อมโทรมบ้างรถใช้งานนะครับก็ มันก็ยืนยันว่ารถ ใช้งานจริง แต่ประมาณนี้ครับผม ก็รถคันนี้เปิดราคาไว้ที่ 30,000นะครับ 9,000 บาทนะครับผมรถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับผม 0800012397 นะครับผม ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม รายละเอียด ตรงไหนลืมแจ้งก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้นะครับผม ผมก็จะเมือเฮือนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ